วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันนี้วันเสาร์ที่ 17 มกราคมแน่นอนฟุตบอลเยอะนะครับก็เลือกมา 9 คู่เนี่ยก็จะมีคู่ใหญ่ๆทีมใหญ่ๆลงสนามนะครับอย่างคู่แมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยเดี๋ยวจัดให้เป็นตัวเน้นนะครับแล้วก็คู่สเปอร์เวสต์แฮมอันเนี้ยเดี๋ยวแยกไปจัดในหมู่บ้านกันนะครับสำหรับตัวที่มั่นใจที่สุด แล้ววันนี้ก็จะมีตัวที่เม็ดเงินเนี่ยวิ่งตั้งแต่ช่วงเปิดเรทด้วยนะครับในคลิปเนี่ยก็จะมีอย่างน้อยๆ3คู่แล้วนะครับคู่แรกเลยก็คือคู่แมนยูกับแมนซิตี้คู่นี้เป็นคู่ที่ เรื่องของเงินใหญ่นะครับลงตั้งแต่ช่วงเปิดเรทแรกของเจ้าใหญ่เลยตั้งแต่เมื่อ7วันที่แล้วนะครับเปิดปุ๊บ เงินวิ่งปั๊บครับลงไปที่ทางฝั่งของแมนซิตี้ทันทีครับจุดนี้น่าสนใจนะว่าเงินใหญ่ก้อนนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย อาจจะมีข้อมูลในเชิงลึกในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเรทก็ยังไม่ได้หนีไปจากเดิมนะครับก็ยังมองว่าตรงนี้ก็เป็นปัจจัยเชิงบวกกับแมนซิตี้นะครับในเรื่องนอกสนามส่วนในสนามเนี่ยแมนยูสู้ลำบากอยู่แล้วนะครับแมนซิตี้การได้เซเมนโยมาแล้ววันนี้จะได้ลงตัวจริงด้วยเนี่ย เกมรุกริมเส้นของแมนซิตี้เทียบกับแบ็คของแมนยูทั้งสองฝั่งนี่โอ้โหดูไม่จืดเลยนะครับคือวันนี้ถ้าแมนยูใช้แค่แบ็คอย่างเดียวจะไม่ไหวนะฮะอาจจะต้องมีซ้อนแบ็คกันด้วยโดยเฉพาะปีกต้องทำงานหนักหน่อย ด้วยวิธีการเล่นเนี่ยมองว่ายากครับที่แมนยูจะต้านแมนซิตี้นาทีนี้ได้นะแต่ว่ากับเรท 0.5 ที่บังคับชนะเนี่ยจะทำได้หรือไม่นะฮะกับแมนซิตี้ที่ต้องบุกมาบังคับชนะถ้าเสมอเนี่ยเจ๊งเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านนะครับสำหรับคู่นี้เป็นตัวเน้นนะ แล้วก็เรอัลมาดริดครับเหนือกว่าเลบันเต้ 2.5 ตามรายงานเนี่ยคาดว่าก่อนเกมเนี่ยแฟนบอลอาจจะมีโห่กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะแล้วก็นักเตะของเรอัลมาดริดจะตอบสนองแบบไหนในยุคของทางอาเบลัวที่เพิ่งจะตกรอบโคปาเดเลแบบพลิกล็อกแพ้อัลบาเซเต้อย่างเหลือเชื่อนะครับ แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้บาซ่าที่ซาอุในซุปเปอร์คัพด้วยทำให้เป็นการเส้นกุนซืออย่างชาเบีย อลอนโซออกจากตำแหน่งไปนะฮะก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลมาดริดกลุ่มใหญ่เลยเอาละครับกับเรท 2.5 ดูจะเป็นสัญญาณในระดับหนึ่งว่าวันนี้อาจจะเป็นงานระเบิดแค้นของนักเตะเรอัลมาดริดได้เลย แล้วเลบันเต้เนี่ยกำลังมาดีๆอยู่นะครับดันต้องมาเยือนมาดริดในวันนี้จังหวะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ดูแล้วเลบันเต้รอดยากนะครับให้เชียร์เรอัลมาดริดได้เลย ฮอฟเฟนไฮม์กับเลเวอร์คูเซ่นครับเรทมาเสมอกัน อย่างที่แจ้งครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าฮอฟเฟนไฮม์ฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นทีมที่ตลาดยังคงประเมินพวกเขาต่ำตลอด ก่อนหน้านี้นัดที่แล้วเนี่ยก็เหนือกว่ากลัดบัคแค่ 0.5 ยิง 5 ลูกเลยนะครับ เปิด 3 ลูกยังยิงเลยนะฮะแต่เปิดแค่ 0.5 วันนี้เปิดเสมอ ยังมองว่าไปต่อครับบอลทำเงิน 8 จาก 9 นัดหลังสุดครับฮอฟเฟนไฮม์น่าจะได้เฮกันอย่างต่อเนื่องเลยเพราะฉะนั้นกับเรทนี้ให้เชียร์ฮอฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านครับเลเวอร์อยู่ในช่วงฟอร์มแกว่งนะครับช่วงนี้ให้เชียร์เจ้าถิ่นได้เลย ลิเวอร์พูลครับเหนือกว่าเบอร์ลี่ 1.75 ลิเวอร์พูลเนี่ยฤดูกาลนี้นอกจากแมนยูเนี่ยที่พาเจ๊งเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลรองบ๊วยเลยนะครับในแง่การทำเงินคือตลาดเนี่ยเปิดมาค่อนข้างแน่นอนแล้วครับ ให้ทีมใหญ่เหล่านี้ไม่ได้กินกันง่ายๆและจะเห็นได้ชัดเลยว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งได้กินแค่8เกมนะหลังจากเตะเกินครึ่งฤดูกาลมาแล้วชัดเจนนะครับและการเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีพาเจ๊งเป็นส่วนใหญ่นะ10 เกม ได้เฮไม่ถึงครึ่งนะฮะได้เฮแค่4นัดที่เหลือเป็นเจ๊งก็เลยมองว่ากับเรทที่เปิดมาเนี่ยจะออกแบบเดิมๆครับ character ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้จะเป็นแบบนี้ครับอาจจะมีหลุดมาบ้างบางเกมที่ได้เฮแล้วก็เจ๊งต่อ 1.75 ต้องถล่ม3เม็ดได้เฮเต็มเสียเปรียบมากครับมุมเฉือนมีเยอะกว่าให้เชียร์เบิร์นลี่ทีมเยือน เชลซีเหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ด 0.75 เบรนท์ฟอร์ดไม่เคยกลัวเชลซีมานานแล้ว เพราะว่ามาเยือนที่นี่นี่ก็ทำได้ดีเคยชนะมา3เกมติดเลยนะครับการมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนจะมาพลาดในหนล่าสุด มองว่าพวกเขามีตำราอยู่ในมือแล้วกับการปราบสิงห์นะสำหรับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ตอนนี้กำลังมั่นใจด้วยเกมรุกดุดันมองว่าเชลซีของเลียมโรซีเนียกับการคุมทีมนัดที่2ของเจ้าตัวเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับถ้าชนะก็เต็มกลืนครับ1เม็ดแต่มุมพลิกมีให้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดครับสเปอร์กับเวสต์แฮมครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่โอ้โห เปิดเรทปุ๊บ เรทวิ่งปั๊บนะครับปกติเนี่ยก็จะไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะยกเว้นมีเงินใหญ่เข้ามานะครับเปิดปุ๊บภายใน1ชั่วโมงครับเงินไปเวสต์แฮมทันที แต่ในเรื่องฟอร์มการเล่นเวสต์แฮมไม่ชนะใครในพรีเมียร์ลีกมา10เกมแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ขัดแย้งกันครับแต่ว่าจับทุกอย่างชั่งลงตาชั่งแล้วมีคำตอบครับคู่นี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านกดรับในลิงก์ได้เลย ส่วนลีดกับฟูลแลมครับลีดเหนือกว่า 0.25 ลีดฤดูกาลนี้เล่นในบ้านเหนือกว่าคู่แข่ง10เกมเนี่ยมีแค่เกมเดียวที่ก่อนเกมตลาดถูกมองว่าเหนือกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ฤดูกาลนี้ที่ลีดได้เฮเนี่ยเป็นเพราะว่าคู่แข่งบุกมาเหนือกว่านะครับและพวกเขาแข็งแกร่งกับในถิ่นวันนี้เป็น character ที่แตกต่างเสมอไม่ได้เฮซะละ เพราะจำเป็นต้องชนะแล้วฟูลแลมอยู่ในจุดที่กำลังมั่นใจไม่แพ้ใครเลยครับ5เกมหลังเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ล่อไป3เกมแล้วก็ไม่แพ้ด้วยที่สำคัญคือเจอกับลีด4หนหลังฟูลแลมชนะหมดเลยมองว่าจังหวะจากโคนแบบนี้ครับใส่ทีมเยือนฟูลแลมครับจะเฮอย่างต่อเนื่องเลย ส่วนฟอเรสต์กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเหนือกว่า1ชั้นให้เชียร์อาร์เซนอลนะครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่เม็ดเงินเปิดปุ๊บวิ่งปั๊บครับก็คือเงินใหญ่ไปลงอาร์เซนอลทันทีฮะก่อนที่จะมีการปรับเรทตามระยะเวลาต่อมาเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนอกสนามเนี่ยเงินเทไปอาร์เซนอลตั้งแต่ต้นเลยในขณะที่วิธีการเล่นของ2ทีมนี้เนี่ยหนล่าสุดอาร์เซนอลมาเยือนที่นี่อาร์เซนอลดันไม่ชนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยหากดูภาพรวม5นัดหลังสุดที่เจอกันทั้งเหย้าทั้งเยือนอาร์เซนอลชนะได้ถึง4เกมเป็นการบ่งบอกว่า ไม่มีปัญหาในการเจาะเกมรับของฟอเรสต์ครับแม้กระทั่งในยุคที่ฟอเรสต์เหนียวๆอาร์เซนอลก็ทำได้ หนนี้ครับฟอเรสต์อยู่ในจุดที่ยังลูกผีลูกคนอยู่ครับชอนไดเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสสูงเลยที่อาร์เซนอลเนี่ยจะยิงขาดนะครับให้เชียร์อาร์เซนอลได้เลยส่วนไลป์ซิกกับบาเยิร์นครับเรทให้บาเยิร์นบุกมาเหนือกว่า1ชั้นในแง่ของตัวเลขเนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะบาเยิร์นมาเยือนที่นี่3หนหลังไม่ชนะเลยเสมอหมดเลย แต่หนนี้เป็นหนที่บาเยิร์นเกมรุกดีสุดในรอบหลายปีเลยนะครับมองว่าทั้งแฮร์รี่เคนโอลิเซ่รวมถึงลุยดีอาร์ตเนี่ยซ้ายขวาตรงกลางจบได้หมดคมหมด ยากครับที่ไลป์ซิกที่ปีนี้เนี่ยยังไม่เนียบพอเนี่ยจะต้านได้กับเรท1ชั้นให้ใส่บาเยิร์นมิวนิกครับเชื่อว่าแลกกันและสุดท้ายขาด เชียร์เสือใต้ได้เลย นี่คือทั้งหมดครับ9คู่กับทรรศนะเน้นๆที่นี่ครับก็ฝากกดติดตามช่องครับสามารถติดตามทรรศนะกันเนื้อๆเน้นๆได้ที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ